จัดงานในวันนี้ที่ต้องการสะท้อนให้เห็น คุณค่าของผ้าทอของอุตรดิตถ์ อันที่สองนะครับรายได้การจัดงานวันนี้นะครับที่ท่านที่มากิจกรรมที่ต้องการ ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสนะผู้สูงอายุผู้เปราะกลุ่มผู้เปราะบางอะไรทั้งหลายก็ก็จะนำรายได้ส่วนหนึ่งในการจัดงานครั้งนี้ไป ช่วยเหลือพี่น้องชาวอุตรดิตถ์นะครับให้อยู่ดีกินดีโดยทั่วหน้ากัน
นี้นะครับนำผ้าสิ้นน้ำตาดนะครับเป็นผ้าทอลือชื่อในความสวยงามลายดั้งเดิมครับของจังหวัดอุตรดิตถ์นำผ้าสิ้นทั้งผืนครับมาจับรูดเข้าเอวเป็นกระโปรงทรงฝรั่งครับโอ้แสดงว่าเป็นการออกแบบที่สวยงามครับ
ค่ะก็ทันสมัย
โดยไม่ โดยไม่ตัดผ้าสิ้นออกนะครับจึงได้จึงไม่รบกวนลวดลายสวยงามของผ้าสิ้นนะครับคงคุณ
ท่านมาพร้อมกับกระเป๋านะคะของท่านนายกเหล่ากาชาดนี่เป็นกระเป๋าทำจากผ้าใยทุเรียนค่ะและผ้าลายสาบพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะสำหรับนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์ของเราคู่แรกเชิญค่ะ ท่านขา ท่านเดินเร็วมากเลยค่ะ ขออนุญาตกำลังใจดอกไม้โอ้โห
ท่านเดินช้าๆครับท่าน ขอมอบดอกไม้ก่อนนะครับ
ค่ะ
และคู่ที่สองนะครับเตรียมที่จุดเลยนะครับนะกับ นักใหม่ไม่ดังอีกแล้วกิติมศักดิ์นะครับนะจากสรรพสามิตพื้นที่อุตรดิตถ์ สามิตพื้นที่อุตรดิตถ์นะครับเป็นชุดไทยล้านช้างเป็นผ้าไหมของอำเภอฟากท่าครับลายดอก
เดินแบบของเราในวันนี้นะคะที่กำลังเดินอยู่นี้เราเรียกว่า
ที่หกนะครับเป็นส่วนหัวหน้าส่วนราชการนะครับนำโดยท่านนายแพทย์อีจังหวัดยงย่วนครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ครับและก็คุณสุรัชดายงย่วนครับปริยาครับ
ค่ะมีป้ายไฟกระพริบมาเชียร์ตั้งแต่ท่านผู้ว่าแล้วนะคะ ค่ะก็สำหรับ
อำเภอนะครับทุกๆอำเภอของจังหวัดอุตรดิตถ์เก้าอำเภอมีลายเป็นเอกลักษณ์และมีความสวยงามและโดดเด่นมากๆวันนี้เอามาขับให้ชมกันนะครับผ่านทางสายตากับทุกท่านและทางเพจ Facebook แฟนเพจสวทอุตรดิตถ์กรมประชาสัมพันธ์กันด้วยครับ
กองเชียร์เยอะด้วยนะคะสำหรับท่านนายแพทย์สสจนะคะ ค่ะเอาอีกนะคะเอาอีกค่ะ โอ้ย
ไปร่วมสนับสนุนกับกาชาดของเราซื้อดอกกุหลาบนะครับ
เห็น พี่แมมพี่แมมซื้ออีก ท่านยังอยู่ท่านยังอยู่ ค่ะ ได้เขาเรียกว่าอะไร สร้างความสดชื่นแจ่มใสให้กับบนเวทีเรา
ครับ
ก็จะได้รับรางวัลเราในวันนี้ค่ะ
รัง
ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นคู่ที่สิบนะคะคู่ของท่านสุรพันธ์เจริญทรัพย์วัฒนธรรมจัง หวัดอุตรดิตถ์นะคะคุณชานะคะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุตรดิตถ์เชิญค่ะ
เรียนเชิญครับท่านมรกตนะครับท่านพสจท่านก็เป็นนำชุดไทยประยุกต์มาโชว์กันวันนี้นะไทยชุดไทยประยุกต์ผ้าฝ้ายของฟากท่านะครับ ลาย
นะคะ สุภาพบุรุษของเรานะคะท่านวีระนันทเศรษฐ์อุตสาหกรรมจังหวัดอุตรดิตถ์มาพร้อมกับคุณดวงสมรจันเสนานะคะผู้อำนวยการสำนักงานคปภและนางสาววิชัญญาบำรุงอุตรดิตถ์นะคะและพร้อมด้วยนางสาวชนัทพัฒน์บุตรศรีสวัสดิ์นะคะปฏิรูปที่ดินจังหวัด